นี่ละ ว่าสิเก็บมื้อเช้าที่เอิ้นมาเก็บดอก
เอาแล้วที่เป็นขาวๆแหล่ๆนี่อิหยังซั้นน่ะ
ฮะ เชื้อเชื้อเห็ด
เจ้ แล้วที่เครื่องนี่เด้
ก็เป็นเชื้อคือกันเขาผสมอีหยังน่ะเขาผสมห้ำผสมอีหยังของเขาน่ะหนูก็จำบ่ได้
เออ ที่มันบ่เปียกเลยน่ะมันบ่เปียกเกินไปเลยบ่เป็นเชื้อราเด้อ
บ่บ่เปียก เอาความชื้นเอาความหยังบ่ให้มันเข้าไปซื่อๆเออแล้วที่นี่เนี่ยถ้าสมมติว่าเวลา
เออ
ส่วนมากเขาจะเก็บอัน แรกที่เอามา
เขาเอิ้นเห็ดอิหยังก็เห็ด
นางรมเทา
นางรมเทาว่าติ
แม่นางรมเทา
ก้อนละสิบบาท
ก้อนละสิบบาท
อ๋อ ถ้าเราไปปลูกในจะร้อนอันนั้นสิได้บ่วะเอาผ้าจะร้อนแล้วตักมัน
แล้วบัดนี้เวลาเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิเอิ้นมาเก็บดอกสมมุติว่าเราเอามือสิเราก็ดันขึ้นดันลงมันก็สิหลุดออกมา
บ่แม่นโยกเด้อ
บ่โยก
อยู่ในอยู่ในนั้นเขาโยกเด้
เอ้า เขาก็อาจสิโยกก็ได้
อันนี้ดึงปุ๊ดเลยติ
เราก็โยกโยกเอ่อดันขึ้นดันลงก็คือโยกนั่นล่ะแต่ว่าอย่าให้หน้าหน้าหน้าทางในเนี่ยมันมันถลอกออกหลายพอมันโผล่พอเราดึงพอเราเอาออกแล้วบ่ให้มันเป็นออกเป็นซีน
ติ ติ
เป็นสีนี้มาเลย
สีใด
สีอันน้ำตาลนี่ล่ะเนี่ยเนี่ย ให้มันเป็นจั่งซี้สมมุติมันมี
อันนี้มื้ออื่นเก็บได้เลยแม่นบ่เนี่ย
แม่อื่นเก็บได้ให้ให้มันเป็นจั่งซี้แล้วบ่ต้องไปพีออกบ่ต้องเฮ็ดให้แตกออกห้ามเฮ็ดเวลาสมมุติเราเก็บน่ะให้มันอยู่ท่อเก่าท่อเก่าแล้วมันสิดันออกมาเรื่อยๆดันออกมาเรื่อยๆแต่ถ้าสมมุติว่าเรางัดขึ้นงัดลงแล้วนี่แตกออกแตกออกจั่งซี้เนี่ยอันนี้อันนี้ก้อนใหม่นี่ล่ะเนี่ย
ติ อ๋อ
ก็คือว่า